เข้ามาเลยค่ะ เชิญนั่งได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะพี่กิต
สวัสดีค่ะน้องไอมี
พี่กิตช่วงนี้เนี่ยหนูอะรู้สึกแบบเหนื่อยแล้วก็แบบรู้สึกว่าตัวเองอะจัดการเวลาได้ไม่ดีไม่ว่าจะเป็นแบบในเรื่องของการเรียนหรือว่าแบบการทำกิจกรรมในมหาลัยด้วยแล้วยิ่งแบบช่วงนี้อะใกล้สอบแล้วหนูอะรู้สึกว่าแบบเครียดมากรู้สึกไม่สบายใจเลยหนูอะก็เลยแบบอยากจะมาคุยกับพี่กิตเพื่อที่แบบ อยากจะให้ตัวเองสบายใจขึ้นค่ะ
ใช่คือแบบพี่เนี่ยก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันว่าช่วงนี้เนี่ยน้องเนี่ยรู้สึกเครียดเกินไปหรือเปล่าเพราะว่าจากวันนี้ที่พี่เนี่ยได้ไปสังเกตตอนที่แบบว่าอาจารย์เนี่ยเขาสอนน้องใช่ไหมไปสังเกตนักเรียนตอนที่กำลังเรียนอยู่เนี่ยพี่เนี่ยได้เห็นว่าน้องเนี่ยรู้สึกเครียดกว่าเพื่อนคนอื่นๆเขาแบบอย่างวันนี้เนี่ยช่วงท้ายๆคาบเนี่ยน้องมีอาการแบบง่วงนอนเหมือนคนที่แบบกำลังจะหลับและแบบอย่างอาจารย์เนี่ยให้คิดเลขใช่ไหม เพื่อนหลายคนเนี่ยเขาก็แบบเริ่มคิดกันแต่ว่าน้องเนี่ยมีแบบชะโงกบ้างเล็กน้อยน้องช่วยเล่าให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมว่าช่วงนี้เนี่ย เอ่อกิจวัตรประจำวันของน้องเนี่ยเป็นยังไงบ้างแบบมีงานอะไรมารุมเร้าหรือว่าน้องเครียดเรื่องครอบครัวเรื่องความรักเนี่ยน้องสามารถที่จะเล่าให้พี่ฟังได้นะเผื่อแบบมันจะได้อ่าดีขึ้นการที่จะได้ระบายให้กับคนอื่นฟังแล้วแบบพี่จะได้มีวิธีการแก้ปัญหาให้กับน้องได้ด้วย
คือช่วงนี้เนี่ยที่แบบที่หนูหลับในห้องเรียนเนี่ยเพราะว่าหนูอ่ะแบบอย่างเมื่อคืนอ่ะหนูอ่ะเลิกกิจกรรมดึกมากเหมือนช่วงนี้จะเป็นกิจกรรมของคณะของมหาลัยทำให้หนูเนี่ยเลิกดึกอย่างแบบตอนเช้าเรียนบ่ายเรียนแล้วก็แบบได้เวได้แบบกลับหอแบบแป๊บเดียวเพื่อที่จะแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว หนูอะก็ต้องรีบมามหาลัยต่อเพื่อที่ว่าจะทำกิจกรรมกับเพื่อนๆในเอกทำให้หนูอ่ะแบบ ไม่ทันที่จะเอ่อพักผ่อนแล้วก็เหมือนหนูอะก็แบบ เลิกกิจกรรมเกือบเกือบเที่ยงคืนแล้วอย่างกิจกรรมอ่ะเขาก็ปล่อยน้องปีหนึ่งประมาณแบบสี่ทุ่มแต่ว่าด้วยความที่แบบหนูอ่ะอยู่ปีสอง เขาก็แบบปล่อย แบบต้องมีสะท้อนกันก่อนก็เลยแบบปล่อยแบบบางบางวันก็ปล่อยแบบเกือบเที่ยงคืนตีหนึ่งด้วยทำให้หนูอ่ะไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อนแล้วยิ่งกลับไปเหมือนถ้าสมมติว่ามีสอบหนูก็ต้องกลับไปอ่านหนังสือสอบด้วยแล้วบางทีทำให้หนูอ่ะอ่านหนังสือสอบได้ไม่เต็มที่เพราะว่าร่างกายเราอ่ะล้าจากการที่แบบทำกิจกรรมมาแล้วหนูก็เลยแบบเครียดแล้วก็ทำให้แบบพอตื่นเช้าไปเรียนอ่ะก็ทำให้ง่วงทำให้แบบเรียนได้แบบไม่รู้เรื่องบางวิชาก็เลยแบบเครียดมากตอนนี้ค่ะ
อืมคือฟังดูแล้วเนี่ยมันก็หนักมากจริงๆเนาะทั้งแบบหลายๆเรื่องมันมารุมเร้าเราในเวลาเดียวกันเนาะมันอาจจะทำให้เรารู้สึกเหนื่อยเครียดแล้วก็กังวลในเรื่องในเวลาเดียวกันเนาะไม่ว่าจะเป็นเครียดเรื่องงานกังวลเรื่องงานหรือว่าในในไม่ว่าจะเป็นการเรียนด้วยใช่ไหมคะแล้วช่วงนี้เนี่ยหนูเนี่ยได้จัดการตัวเองในแต่ละวันแบบแบ่งเวลาตัวเองยังไงบ้างเหรอคะ
คือช่วงนี้เนี่ยหนูแทบจะแบบไม่ค่อยได้โฟกัสเกี่ยวกับตัวเองเลยเพราะว่ามันต้องโฟกัสเกี่ยวกับการเรียนแล้วก็อย่างที่หนูบอกมันก็มีกิจกรรมแบบเหมือนหนูอะปกติอันหนูชอบแบบ หลังเลิกเรียนหนูก็จะชอบไปหาอะไรกินกับเพื่อนๆชอบไป relax แถวริมเลแต่ว่าพอมาแบบช่วงนี้อะหนูแทบจะแบบไม่ได้แบบ relax อะไรมากขนาดนั้นเพราะว่า มันมีสิ่งแบบที่ต้องทำหนูแบบเครียดมากเพราะว่าบางทีหนูอ่ะก็รู้สึกว่าหนูอ่ะทุ่มเทกับกิจกรรมจนแบบ เราแทบจะแบบไม่ได้มีเวลาให้กับการเรียนเลยก็เลยแบบ เครียดแต่ว่า มันก็ทำอะไรไม่ได้มันก็ต้องแบบไปช่วยกิจกรรมให้กับแบบเพื่อนๆในเอกของเราด้วยค่ะ
เอ่อจากที่พี่ได้ฟังน้องไอนีพูดแล้วนะคะพี่รู้สึกว่าน้องไอนีเนี่ยก็ได้มีความตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจในการทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันซึ่งพอเราได้ทำหลายๆอย่างพร้อมกันเนี่ยมันทำให้ความ balance ของเอ่อกิจวัตรประจำวันของน้องเนี่ยมันได้เปลี่ยนไปมันทำให้รู้สึกว่าอ่ะบางทีเราให้ความ สำคัญกับกิจกรรมมากกว่าการเรียนแล้วก็การเรียนเนี่ยน้อยกว่ามันจึงทำให้ เราเนี่ยยังจัดการตรงนั้นได้ไม่ดีพอว่าเราจะไปทุ่มให้กับอะไรมากกว่าอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วอ่ะตอนนี้เนี่ยพี่อยากถามว่าถ้าน้องเนี่ยลองลดกิจกรรมบางกิจกรรมลงดูเนี่ยน้องสามารถทำได้ไหมคะ
อืมด้วยความที่แบบกิจกรรมอันเนี้ยเป็นกิจกรรมที่แบบบังคับแล้วแบบเหมือนบางทีมันต้องลาหนูก็เลยรู้สึกว่าหนูอะไม่ค่อยอยากลาเท่าไหร่ถ้าสมมติว่าแบบไม่มีเหตุจำเป็นเพราะว่าอืมด้วยความที่ว่าหนูอะกลัวว่าแบบเพื่อนอาจจะมองหนูไม่ดีแต่แล้วก็หนูอะก็ไม่สบายใจด้วยที่แบบ เออตัวเองไม่ทำแต่ว่าเพื่อนอะเขาก็กำลังทำกิจกรรมอยู่หนูรู้สึกว่า เออมันเป็นการที่แบบเห็นแก่ตัวหรือเปล่าอะไรแบบนี้หนูก็เลยแบบ ไม่อยากแบบลดกิจกรรมสักเท่าไหร่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆอ่ะยังทำกิจกรรมนั้นอยู่ค่ะ
อื อืมแสดงว่าตอนนี้เนี่ยน้องไอนีเนี่ยก็ได้ให้ความสำคัญกับกลุ่มเพื่อนด้วยใช่ไหมคะแบบกลัวเรื่องของเพื่อนมองเราไม่ดีเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะงั้นพี่ขอถามน้องเพิ่มหน่อยได้หรือเปล่าคะว่าในหนึ่งวันของน้องเนี่ยน้องได้ทำอะไรบ้างคะ
ก็ กิจวัตรประจำวันของหนูเนี่ยก็จะปกติเลยค่ะที่แบบตื่นเช้ามาก็ไปเรียนแล้วก็ไปเรียนจนถึงประมาณแบบสี่โมงแล้วก็ประมาณห้าโมงห้าโมงครึ่งเนี่ยเขาก็จะเริ่มเรียกให้เข้ากิจกรรมแล้วค่ะแล้วก็
อื
เอ่มจริงๆกิจกรรมก็ปล่อยสี่ทุ่มอย่างที่หนูบอกเมื่อกี้ค่ะแต่ว่าด้วยความที่แบบปีสองก็ต้องมีสะท้อนต้องมีอะไรหลายๆอย่างอีกทำให้แบบหนูอะได้กลับหอช้า
ม
แล้วก็บางทีเหมือนแบบเราอะอยากกินแบบของอร่อยๆแบบร้านประจำที่เราอยากจะกินอะไรแบบนี้หนูก็ไม่ได้กินเพราะว่าเออเลิกดึกแบบบางร้านก็ปิดแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ
โอ้แล้วเลิกช้าที่เราว่าเนี่ยประมาณเวลาเท่าไหร่ได้คะถึงร้านอื่นเนี่ยถึงปิดไปหมดแล้ว
อะไรนะคะ
แบบเลิกเลิกช้าที่ว่าเนี่ยประมาณกี่โมงได้คะเพราะว่าเห็นน้องบอกว่าร้านอื่นเนี่ยร้านที่น้องชอบไปกินใช่ไหมคะปิดไปหมดแล้วหรือว่าร้านอื่นเนี่ยเขาปิดเร็วคะ
ก็ เลิกประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งด้ว้ยบางทีแบบอืม
โอ เที่ยงคืน
ใช่ค่ะ
อืม แล้วอ่ะพี่ขอถามได้ไหมคะว่าแล้วเวลาที่น้องไอนีเนี่ยได้พักผ่อนจริงๆเนี่ยเป็นกี่ชั่วโมงได้คะต่อวันเพราะว่าเอ่ออย่างน้องไอนีเนี่ยมีเรียนเช้าหรือเปล่าคะหรือว่าได้นอนในช่วงเช้าแบบเลทมาด้วยแบบเวลามีเรียนบ่ายอะไรแบบนี้
ก็ส่วนใหญ่อะหนูอะจะแบบมีเรียนทั้งเช้าบ่ายเลยแต่ว่ามันก็จะมีบางวันที่แบบ มีในหนึ่งสัปดาห์จะมีประมาณสองวันที่แบบหนูอะไม่มีเรียนเช้าแต่ว่ามันก็ส่วนใหญ่อาจารย์ก็จะขอแบบคลาสนี้เพื่อที่จะแบบ เรียนชดอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ถ้าถามว่าในเรื่องของการนอนอะไรแบบเนี้ยคือปกติอะหนูอะจะถึงหอประมาณแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งเหมือนที่หนูบอกเมื่อกี้แล้วก็แบบกว่าจะอาบน้ำทานข้าวอะไรเสร็จก็ประมาณแบบตีหนึ่งครึ่งอะไรแบบนี้แล้วบางทีถ้าสมมติว่าแบบ เอ่อมีสอบแบบใกล้ๆช่วงสอบมันก็จะมีแบบสอบย่อยอะไรแบบเนี้ยหนูก็ต้องเตรียมเนื้อหาต้องอ่านหนังสือทำให้แบบ หนูได้นอนจริงๆประมาณแบบตีสามเกือบเกือบตีสี่แล้วก็ตื่นมาอีกทีก็ประมาณแบบแปดโมงเช้าเพื่อที่ว่าจะได้ไปเรียนเก้าโมงเช้าค่ะ
อื ม โหฟังดูแล้วคือมันหนักมากเลยเนาะแบบทั้งแบบการเรียนกิจกรรมแล้วแบบการบ้านอะไรอีกแบบนี้เนาะแบบเราแทบจะแบบไม่มีเวลาได้แบบใช้ชีวิตส่วนตัวในการที่แบบหาความสุขให้กับตัวเองเลยอย่างเมื่อก่อนเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่
พี่รู้สึกว่าหนูเนี่ยจะ happy กว่านี้หรือเปล่าแบบในเรื่องของการเรียนเวลาอาจารย์ถามเอ้ยเวลาคุณครูได้ถามในห้องเนี่ยน้องไอนีเนี่ยก็ได้แบบ
ใช่
ตอบเสนอตอบตลอดเลยแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยดูแบบเครียดๆแล้วก็ดูง่วงนอนเป็นพิเศษเนาะ
หนูว่าด้วยความที่แบบหนูอ่ะอยู่ปีสองด้วยแหละมันแบบมันจะมีในส่วนของวิชาของคณะของเราทำให้แบบ
อืม
เอองานก็อาจจะเยอะนิดนึงอย่างแบบต้องทำแผนการสอนอะไรแบบนี้หนูแบบบางทีหนูก็ทำจนดึกอะไรแบบนี้หนูว่า ก็เหนื่อยเหมือนกันแต่ว่าการทำแผนการสอนก็หนูก็เข้าใจเพราะว่ามันก็จะทำให้เราแบบ เออเข้าใจในส่วนของการทำแผนมากยิ่งขึ้นค่ะ
อืมก็จริงแบบเรื่องนี้มันก็สำคัญกับเราเนาะแบบเราก็แบบจะไม่ทำมันเลยมันก็ไม่ได้ถูกต้องไหมคะอ่ะ
ใช่ใช่ เราก็จำเป็น ใช่ ถือว่าแบบก็จำเป็นที่จะต้องแบบเรียนสิ่งนั้น
อืม เก่งมากก็ยังแบบอ่าฟังดูแล้วเนี่ยคือพี่เนี่ยก็ได้เข้าใจในมุมของน้องไอนีแล้วนะคะว่าทำไมน้องไอนีเนี่ยถึงเหนื่อยแล้วก็ถึงดูเครียดมากขนาดนี้นะคะเพราะว่าน้องไอนีเนี่ยไม่ได้มีเวลาพักร่างกายตัวเองเลยไม่ได้ไป ดื่มด่ำบรรยากาศริมทะเลหรือว่าไปกินอาหารที่ชอบเลยนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยพี่เนี่ยก็อยากให้น้องไอนีเนี่ยจำไว้ว่า
ใช่
กิจกรรมเนี่ยมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเล็กๆน้อยๆนะคะของมหาวิทยาลัยที่เราควรทำเนาะซึ่งมันก็ไม่ใช่ทั้งหมด แล้วก็การเรียนเนี่ยมันก็สำคัญด้วยนะคะ อืม
ค่ะหนูอ่ะก็เข้าใจแต่ว่าถ้าสมมติว่าจะให้หนูแบบไม่ไปกิจกรรมนั้นๆหนูก็รู้สึกว่าแบบ เออหนูทำไม่ลงนะเพราะว่าแบบก็ยังมีเพื่อนๆหลายคนที่แบบเขาก็เหนื่อยเหมือนเราอะไรแบบนี้ใช่ก็เลยแบบรู้สึกว่าจะให้แบบอยู่ดีๆหนูไม่ไปหนูก็รู้สึกว่าแบบมันก็ถ้าตามหลักมันก็ไม่ใช่อ่ะที่แบบ
อืม อืม
อืม
อ่ะพี่เนี่ยก็อยากให้น้องเนี่ยมองแบบนี้นะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่น้องเนี่ยดูแลตัวเองนะแบบการที่เราเนี่ยพักผ่อนให้เพียงพอหรือว่าบางวันเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะลาหรือว่าหยุดได้เนี่ยในวันที่เราไม่ไหวจริงๆต้องการพักผ่อนเนี่ยพี่ว่าเราเนี่ยสามารถพูดกับเพื่อนได้จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นการเอาเปรียบเพื่อนขนาดนั้นหรอกเพราะว่ามันอยู่ที่ร่างกายของเราจริงจริงๆหรือเปล่าว่าแบบเราเนี่ยไหวหรือว่าเราไม่ไหวพี่ว่า เพื่อนเนี่ยก็น่าจะเข้าใจเรานะ แล้วก็การรับผิดชอบในหน้าที่ของเราเองก็เหมือนกันเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าอ่ะน้องไอนีเนี่ยได้ฝืนตัวเองไปจนเจ็บป่วยเป็นลมเป็นแล้งมาน้องไอนีก็อยู่หอคนเดียวใช่ไหมคะจากในประวัติเนี่ยซึ่งเนาะการที่เราอยู่คนเดียวเนี่ยเวลาเราจะเป็นลมอะไรไปเนี่ยมันก็อันตรายถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วแบบเราไม่ได้มีรูมเมทอะไรแบบนี้เนาะพี่ก็อยากให้เราเนี่ยเอ่อดูร่างกายของเรามากกว่าว่าเราเนี่ยไหวไหม
แต่ว่า หนูอ่ะก็มีแบบมี plan ที่จะแบบไปหา roommate อยู่อยู่เหมือนกันว่าแบบ เออก็อยากหา mate แบบอย่างน้อยมันก็อาจจะทำให้แบบเขาได้อยู่กับเราแบบ เราก็จะได้รู้ว่าแบบเออเพื่อนเป็นอะไรเพื่อนก็จะได้รู้ว่าแบบเออเราเป็นอะไรแบบไม่ได้อยู่คนเดียวด้วยอะไรแบบนี้
อืม อ่าก็คือน้องไอนีเนี่ยมีความอยากอยู่กับรูมเมทด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วนอกจากนี้เนี่ยมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับหรือเปล่ามีปัญหาอะไรเพิ่มหรือเปล่าคะในชีวิตช่วงนี้เนี่ยที่ทำให้เรามีอาการเครียดแบบความรักหรือว่าครอบครัวอะไรแบบนี้เนี่ยได้มามีปัญหาตรงนี้หรือเปล่าหรือว่าเป็นแค่การทำกิจกรรมแบบคิดถึงบ้านอะไรแบบนี้มีไหม homesick
เออ ช่วงนี้หลักๆก็จะเป็นปัญหาพวกนี้พวกอย่างที่หนูเล่าเมื่อกี้เลยค่ะแต่ว่ามันก็จะมีปัญหาที่แบบคิดถึงบ้านด้วยความที่แบบหนูอะไม่เคยแบบเอออยู่หออะไรแบบนี้แล้วก็พอมามหาลัยหนูอะต้องมาอยู่หอทำให้หนูเนี่ยแบบ
อืม อ๋อคิดถึงบ้าน อืม
homesick มากแบบบางวันหนูก็แบบไม่ไหวแล้วหนูอยากกลับบ้านเพราะว่าด้วยความที่แบบตั้งแต่อยู่มหาลัยมาหนูไม่เคยอยู่หอแบบหนึ่งเดือนติดอย่างน้อยแบบ สองสัปสองสามสัปดาห์หนูก็ต้องกลับบ้านแล้วแต่ว่าอันเนี้ยแบบหนูยังไม่ได้กลับบ้านแบบเดือนกว่าแล้วทำให้แบบ
โอ้
หนูก็เลยแบบคิดถึงบ้านบางทีเวลาเราเหนื่อยๆเราก็แบบอยากกลับบ้านมันก็ทำให้เราแบบดิ่งนิดนึง
อื
ค่ะ
มโอเคงั้นเดี๋ยวพี่เนี่ยว่าเราเนี่ยเรามาลองคุยกันเรื่องของการจัดแบ่งเวลาดูไหมเดี๋ยวพี่ลองเสนอให้เราดูเนาะว่าแบบวิธีไหนที่เหมาะกับการ ปรับตัวของเราเกี่ยวกับกิจวัตรประจำวันของเราว่าแบบไหนที่แบบดีกว่าเนาะเราก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้นะเพราะว่าอ่ามันอาจจะทำให้เราเนี่ยดีขึ้นหมายถึงว่าทั้งในเรื่องการเรียนเรื่องกิจกรรมเนี่ยเราสามารถที่จะจัดแบ่งเวลาได้อย่างถูกต้องโอเค ก็คืออย่างแรกเลยนะคะพี่อยากให้เราเนี่ยลองเรียงลำดับความสำคัญดูก่อนว่าสิ่งไหนเนี่ยสำคัญมากที่สุดหรือว่าสำคัญน้อยที่สุดให้ลองเรียงแบบ list ตั้งไว้เลยเนาะว่าแบบอย่างเช่นงานไหนที่แบบส่งก่อนก็ให้อยู่บนบนอย่างเช่นช่วงนี้ใกล้สอบเนี่ยหนังสือเนี่ยเราก็ต้องควรเริ่มอ่านก่อนสอบอ่ะนะคะไม่ใช่ว่าแบบมาอ่านคืนสุดท้ายเนาะมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ทัน
ใช่แต่ว่าคือบางทีอะหนูก็คิดอยู่แล้วนะว่าแบบเออฉันจะอ่านแบบ
อืม
อ่านหนังสือแบบประมาณแบบสักสองสามสัปดาห์ก่อนสอบแต่ว่าพอความเป็นจริงอะมันก็ไม่ได้เพราะว่ามันก็มีอย่างอื่นที่ต้องทำด้วยหนูอยากรู้ว่าแบบต้องจัดการกับปัญหานี้ยังไงค่ะ
อ่าพี่ว่านะคะเอออย่างเช่นเวลาเราติดเรื่องกิจกรรมถูกไหมทำให้เราไม่ได้มีเวลาอ่านหนังสือตาม plan ที่เราตั้งไว้เนี่ยพี่แนะนำให้เราเนี่ยลองอ่านเวลาจากช่วงที่พักจากกิจกรรมอย่างน้อยเนี่ยน้องอ่านสักยี่สิบห้านาทีหรือว่าอ่านสักเล็กสักน้อยเนี่ยอย่างน้อยพอมันสะสมไปเรื่อยๆในทุกๆวันนะคะมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้ความรู้สะสมอยู่ดีมันก็จะไม่หนักเอาตอนปลายเนาะ
อืม อืม
อ่า
อ๋อ
วิธีนี้เป็นยังไงบ้างคะ
คือ หนูอ่ะเพิ่งคิดออกเลยเพราะว่าบางทีเราก็แบบไม่ได้คิดเหมือนถ้ามีเวลาพักเราก็แบบ เราก็ใช้เวลาพักเนี่ยแบบไปคุยกับเพื่อนเพราะว่า
อื
หนูอะคิดว่าแบบเอออ่านหนังสือค่อยอ่านที่หอดีกว่าแต่ว่าเออก็พอพี่กิ๊ดพูดมาเมื่อกี้ก็ทำให้แบบเออเราก็อ่านได้นี่ช่วงที่แบบเวลาพักอย่างน้อยแบบมันก็ดีกว่ากว่าการที่แบบเราไม่ได้อ่านอะไรเลย
อืม ใช่แต่ว่าการที่เราได้พูดกับเพื่อนเนี่ยมันก็ดีนะแบบหมายถึงสุขภาพจิตของเราอย่างน้อยก็แบบเครียดหายเครียดจากการที่แบบว่าทำงานอยู่ได้มาพูดกับเพื่อนสักแป๊บหนึ่งถูกไหมแต่ว่าแบบอย่างอ่ะเขาแบ่งเวลาให้เราพักหนึ่งชั่วโมงเราก็แบ่งมาพูดกับเพื่อนไปสักสามสิบอ่านหนังสือสักยี่สิบแล้วก็กินอาหารอร่อยอร่อยอีกสักสิบนาทีพี่ว่าแบบนี้ดีไหมคะหรือว่าน้องไอนีเนี่ยสามารถไปปรับแต่งได้เนาะแต่แบบว่าอยากให้มีการอ่านหนังสืออยู่ในนั้นด้วยเพราะว่าน้องไอนีเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองอ่านหนังสือไม่ทันถูกต้องไหม
อืมอืม ใช่ ค่ะ
อ่า แล้วก็เรื่องที่สำคัญมากๆของการจัดแบ่งเวลาเนี่ยก็คือน้องไอนีเนี่ยก็ควรนอนให้เพียงพอด้วยนะคะหมายถึงว่าอย่างน้อยเนี่ยเราก็ควรนอนหกชั่วโมงนะเพราะเพื่อที่จะไม่ให้สมองของเราเบลอแล้วก็ไม่มีอาการง่วงนอนตอนอยู่ในห้องนะคะ
อืม
อืม
ค่ะหนูก็แบบ เพิ่งคิดได้เลยแบบหนูแต่ว่าหนูแบบชอบมากๆที่พี่บอกว่าแบบเราสามารถแบบแบ่งเวลาจากช่วงพักมาอ่านหนังสือได้เพราะว่าหนูอะไม่ได้คิดถึงส่วนนี้เลยใช่ค่ะ
อื ม อ่ะ แล้วอย่างสมมุตินะกิจกรรมไหนที่เราเนี่ยสามารถลดได้เนี่ยอย่างเช่นช่วงใกล้สอบมากๆแต่แบบเรายังเลิกเที่ยงคืนหรือว่าตีหนึ่งเนี่ยเราลองไปคุยกับเพื่อนดูดีไหมแบบอย่างน้อยเนี่ยมันก็จะมีเวลาอ่านหนังสือเพิ่มขึ้นนะถ้าสมมติว่าจากที่เราเลิกเที่ยงคืนเนี่ยมาเลิกสามทุ่มหรือสี่ทุ่มเราก็จะได้มีเวลาอ่านหนังสือเพิ่มขึ้นถึงสองถึงสามชั่วโมงเลยนะเราก็จะได้นอนเร็วขึ้นด้วยพี่ว่าเนี่ยถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเพื่อนก็คงเข้าใจนะเพราะว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ย
อืม
ก็ต้องอ่านหนังสือสอบเหมือนกัน ถ้าน้องไอดีเนี่ยมีความเครียดเราลองมาคุยกับเพื่อนในที่ประชุมดูไหมเรื่องนี้
หนูว่าหนูว่าก็ดีนะเพราะว่าแบบถือว่าเราก็แบบไม่ได้แบบทิ้งกิจกรรมที่แบบเราต้องทำแล้วก็เราก็แบบยังที่เราเรายังสามารถที่จะแบบโฟกัสกับการเรียนหนังสือของเราด้วยมันทำให้แบบเออเราไม่ได้ทิ้งกิจกรรมนะเพียงแต่ว่าเราต้องแบบ เอออ่านหนังสือเรียนของเราแบบมันก็สำคัญเหมือนกันไม่ได้แบบทำกิจกรรมจนแบบเสียการเรียนด้วยหนูว่าวิธีนี้มันก็ work ดีนะพี่กิ๊ฟ
อื มเก่งมากเลยค่ะ แล้วนี่เนี่ยพี่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยเนาะการที่เราเนี่ยสามารถจัดการเวลาได้แล้วสำหรับวันนี้นะพี่รู้สึกว่าน้องไอนีเนี่ยดู happy กว่าตอนที่เริ่มมานั่งแรกๆเนาะว่าแบบน้องเนี่ยเริ่มแบบมีความสุขจากการที่เราได้พูดคุยกันเนาะอ่าสรุปแล้ววันนี้เนี่ยเราได้พูดเกี่ยวกับเรื่องอ่าการที่น้องไอนีเนี่ยรู้สึกเหนื่อยล้าจากการทำกิจกรรม
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องอ่านหนังสือสอบเนาะหลายๆอย่างรุมเร้าปนกันเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกเครียดกังวลแล้วก็ทำให้เกิดอาการ หลับในคาบแล้วก็ง่วงนะคะซึ่งถ้าน้องไอนีเนี่ยกำลังรู้สึกเหนื่อยหรือว่าเครียดเรื่องกิจกรรมเนี่ยไม่มีเวลาอ่านหนังสือเนี่ยพี่เนี่ยก็อยากให้น้องไอนีเนี่ยลองมองว่าการดูแลตัวเองเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆถ้าน้องไอนีเนี่ยได้ออกกำลังกายร่วมด้วยในแต่ละวันนะคะก็จะอาจจะทำให้อ่าเรามีความสุขมากขึ้นเนาะแบบอย่างน้อยเนี่ยแนวทางการแก้ไขนี้นะคะก็เป็นแนวทางการแก้ไขที่ดีนะคะก็คือการที่เราเนี่ยลดงานที่ไม่จำเป็นด้วยนะคะแล้วก็เราเนี่ยควรที่จะจัดสรรเวลาการอ่านหนังสือสั้นๆอย่างต่อเนื่องให้เพียงพอในแต่ละวันนะคะถ้าน้องไอนีรู้สึกไม่ไหวเนี่ยก็ควรที่จะหยุดพักผ่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นถ้าเราไม่ไหวกับการอ่านหนังสือก็ควรหยุดพักให้ตัวเองนะคะในการไปกินอะไรอร่อยๆก่อนก่อนที่เราจะกลับมาอ่านอีกรอบนะคะหรือว่าถ้าเราไม่ไหวในเรื่องของการไปทำกิจกรรมเนี่ยน้องไอนีก็ควรที่จะบอกเพื่อนไปตรงๆนะคะพี่เชื่อว่าเพื่อนของเราเนี่ยต้องเข้าใจเพราะว่าอ่าเราทุกคนเนี่ยไม่ได้ร่างกายเหมือนกันนะคะบางคนอาจจะป่วยง่ายหรือว่าบางคนอาจจะแข็งแรงมากๆเนี่ยทุกคนเนี่ยก็ต้องเข้าใจกันนะคะ
ค่ะพี่กิฟหนูรู้สึกว่าแบบขอบคุณพี่มากเลยวันนี้มันทำให้หนูแบบ เออรู้สึกดีขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนแบบมองเห็นแบบแสงที่แบบส่องมาทำให้หนูรู้สึกว่าแบบ
โอ้ โห
หนูอยากแบบ เริ่มมีแบบ passion ในการใช้ชีวิตต่อแล้วค่ะก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับวันนี้
โอ้ โอ้ยยินดีมากเลยค่ะน้องไอนีไว้วันหลังเรามาคุยกันอีกนะคะ
ได้เดี๋ยวหนูจะมาหาบ่อยๆนะคะ
มีอะไรมาปรึกษาพี่ได้ตลอ้ดเลยนะวันนี้เนี่ยขอให้น้องเนี่ยเอาเรื่องราวทั้งหมดไปปรับแก้ไขในชีวิตประจำวันนะคะ
ได ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ